สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดี พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้วันพฤหัสที่2วันที่ 3 มิถุนายน 2564 EP นี้นะครับ จะมาบอกแนวทางสูตรหวยลาวนะครับ ตามกันต่อนะครับว่าเลขจะมาไหมนะครับ งวดที่แล้ว วันจันทร์ที่ผ่านมา ก็ให้ 45 นะครับ 45 เข้าเต็มๆนะครับสำหรับ คลิปที่ผ่านมาสำหรับวันนี้เราก็จะมา บอกสูตรหวยลาวกันนะครับ เริ่มจาก เราคิดดูย้อนหลัง 2 งวดนะครับ งวดก่อนนู้นนะครับออก 0604 นะครับก็ไล่ลงมานะครับผลออกนะครับ ออก 4 ตัว 9899 นะครับงวดนั้น ให้ชุดนี้ออกเข้านะครับ ชุดนี้ คิดเหมือนกันนะครับ ก็จะได้4894 เหมือนกับหางนี้แล้วก็ 4537 นะครับงวดที่แล้วผมไปเน้นตรง 894 เยอะไปหน่อยนะครับ ลืมหางนี้ไปมาออกหางนี้นะครับ 4537นะอันนี้ออก 9899 นะครับชุด 4 ตัวชุด 3 ตัวตัดให้เรียบร้อย มาดูของวันนี้กันนะครับ วันนี้ก็เอา 4537 ตั้งนะครับ บวกลบคูณหารลงมานะครับ ตัวเด่นจะอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ4ตัว จัดชุดมาให้ชุดที่1นะครับ2 4 5 8 2 3 7 5 เป็นชุดที่2แล้วก็2 7 8 5 เป็นชุดที่3นะครับ2ตัวล่างนะครับจะเป็น2ตัวหน้านะครับเน้นไปที่2 4 2 3 2 7 2 8นะครับส่วน3ตัวผมจัดชุดมาให้เหมือนกันนะครับก็จะได้2 4 5 4 5 8 2 3 7 3 7 5 2 7 8 7 8 5นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับเด่นวันนี้ก็จะเป็นอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ2 4 7 5 8นะครับ5ตัวนี้นะครับจับใส่กันจัดชุดให้นะครับชุด4ตัวนะครับ2 4 5 8ชุดที่1นะครับ2 3 7 5ชุดที่2 2 7 8 5ชุดที่3นะครับ มาตัดชุด3ตัวให้ไป6ชุดนะครับมี2 4 5 4 5 8 2 3 7 3 7 5 2 7 8แล้วก็7 8 5นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีรวยๆนะครับ ขอให้โชคดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดในสำหรับคลิปต่อๆไป ขอหัวใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้ คนจัดทำคลิปต่อๆไปนะครับ คำเตือนนะครับเป็นแค่แนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่มีเจตนาที่จะมาโกหก หรือโอ้อวด เป็นแนวทาง เป็นสูตรเชิงสถิติ นะครับคิดได้แบบไหนคนคิดก็ซื้อนะครับ ซื้อตามที่คิดได้ ก็ขอให้คนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ถูกหวยรวยเบอร์ถูกหวยลาวกันนะครับวันนี้รับโชคลาภ4เด้ง5เด้งนะครับมีฮานอย มีหวยลาวนะครับก็ขอให้ถูกทั้งหวยลาวหวยฮานอยนะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันเยอะๆครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ